เมื่อวานทำเวทแรงไม่ได้เลย
เจ็บหลัง ปวด อุทำได้คนมีเมนทำได้ มันต้องใช้หลังเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่ที่ทำเหมือนวันนั้นน่ะที่เอาไปแล้ว
ขึ้นลงเอ็น
จะทำให้นิ่มเหมือนพรุ่งนี้ไงพลักหลับไปเลย
ยื่นเท้าขวามาด้านหน้านะคะ เหยียดขาขวาให้ตึงหายใจเข้านะคะนำมือซ้ายแตะเข่าแตะขาซ้าย ไม่ได้ก้าวส้นเท้าขึ้นมา ทิ้งตัวไปด้านหลังทิ้งแขนขวาไปด้านหลัง ทรงตัวไว้5 4ข้างใช่ไหม3 2 ใช้ตัว2 1โอเคกลับขึ้นมาก่อนขาพลิกขึ้นไป โอเคขึ้นต่อไป โอเคขึ้นมา โอเคขึ้นไปเรื่อยๆโอเคเปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่า เท้าขวาชิดขึ้นมาชิดเท้าขึ้นมาเวลาเราวาดไปน้ำหนัก พื้นที่ลงมันจะได้ไม่ลงไปเยอะ ไม่ได้จับก่อน ขาหน้าเหยียดตึง ทิ้งชิดทิ้งขึ้นแขนขวา ยืดอกขึ้น5 4 3 2และ1โอเคตกขึ้นมา อยากลองไหมคะ เป่าปากเลย ดันสะโพกมาด้านหน้าก่อน ใช้หน้าขาเก่งขึ้นมา
เฮ้ยแรงนิ่มนะ
แบบ เก่งขา
ไม่ได้ถ่ายนะ
ความรู้สึกจะอยู่ที่หน้าขาเวลาขึ้นมา
ใช่
หลังไม่ค่อยไปเท่าไหร่ ลงนะลงได้ว่าขึ้นถ้าขึ้นไม่ได้ก็นอนไปเลย ไม่ได้ดันสะโพกไว้ก่อน ดันสะโพกมาด้านหน้าเยอะๆให้ขามาด้านหน้า
ต้องดันที่ ใบหน้าดัน ดึง
ยืดอกขึ้นแล้วค่อยๆเอนหลัง
เมื่อกี้นิ่มมากเลยอ่ะ
อีกทีได้ไหม
เราไม่ต้องทิ้งน้ำหนักลงไปแค่
อีกทีได้ไหม อีกทีได้ไหม
ดันขึ้นมา
มันจะเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ฝึกหน้าขา